รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยช่างคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
มาสนุกกับการทำอาหารไปกับพวกเรานะคะ
มาลองเข้าครัวกันนะ
ร่วมสร้างสรรค์โดย A New Vios นิตยสารกรูเม่แอนด์ควีซีน
สวัสดีค่ะพบกับพี่แซ
สวัสดีครับ และน้องทามในรายการ Kids Chef เชฟน้อยช่างคิด
รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันนะคะ ไหนต้องทำบอกเพื่อนๆสิครับว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศครับ พวกเราจะมาตามหาความฝันกันครับ
แสดงว่าน้องทามอยากเป็นนักบินเหรอครับ
ใช่แล้วครับพี่เซน้องทามว่ามันต้องเท่มากๆเลยครับ ได้ขับเครื่องบินเพื่อปกป้องประเทศชาติ
ถ้าอยากเท่แบบนี้ก็ต้องมีความรู้เครื่องบินเยอะๆนะครับน้องทาม
น้องทามมีอยู่แล้วครับ
จริงเหรอ
จริงครับเพราะวันนี้น้องทามมีวิทยากรส่วนตัวครับผม พี่เซพร้อมจะไปเจอกับครูฝึกของผมหรือยังครับ
พร้อมเลยค่ะอยากเจอแล้ว
งั้นไปเลยครับพี่เซครับวันนี้ครูฝึกของผมครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับส
ับ
ะ
วัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์การบินแห่งชาติเนาะ อ้าว ก่อนที่เราจะเข้าไปเที่ยวในพิพิธภัณฑ์ด้วยกันนะ พี่ไลท์ขอบอกกติกาการเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรามีอยู่2ข้อ ข้อแรกนะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มันเป็นสมบัติของคนไทยทุกคน ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปดูเครื่องบิน ดูเรื่องราวต่างๆในพิพิธภัณฑ์นี้เราต้องดูแบบเราเป็นเจ้าของ เวลาเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้อง มันแตกหักเสียหาย มันไม่สวยงาม ก็ต้องบอกผู้ดูแลนะครับ กับเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่ เราจะได้ช่วยกันบำรุงรักษาสมบัติของชาติให้เป็นสมบัติให้กับคนอื่นต่อไป กับข้อที่2 ข้อที่2สำคัญมากเลยนะ พิพิธภัณฑ์ทุกแห่งเนี่ยมันเป็นแหล่งเรียนรู้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาเที่ยวแล้วอย่าให้คำถามค้างคาอยู่ในหัว
ค่ะ
สงสัยอะไรก็ต้องถามเลย ต้องถามรู้ไหมครับ <laughs> ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยมีที่ตั้งของสนามบินกี่แห่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครับ
เฮ้ยนายสุดยอดมากเลยเป็นเด็กช่างสังเกตฉลาดอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับไปเลยครับ
โอเคค่ะ
หลังจากการบินครั้งแรกของพี่น้องตระกูลไรท์ในแค่7ปีเนี่ยคนไทยเราได้เห็นเครื่องบินอีกแค่ปีหนึ่งต่อมาเนี่ยเราซื้อเครื่องบินเองมีเครื่องนักบินของเราเองและอีกปีหนึ่งต่อมาเนี่ยเราซ่อมสร้างเครื่องบินได้หลังจากนั้นแล้วเราก็พยายามจะ ส่งวิศวกรส่งนายทหารไปเรียนเรื่องการบินนะครับเรามี engineer ใหญ่มีนายช่างใหญ่อยู่2ท่าน ก็คือหลวงเวชยันต์รังสฤษดิ์กับหลวงเนรมิตไพชยนต์2ท่านเนี่ยหลังจากที่ท่านไปเรียนแล้วท่านก็กลับมาช่วยออกแบบและสร้างเครื่องบินลำแรกของประเทศไทยคือเครื่องบินแบบบริพัตร แล้วก็หลวงเนรมิตไพชยนต์ก็สร้างเครื่องบินแบบประชาธิปกนี่ก็เป็นโรงงานสร้างเครื่องบินในประเทศไทยมีเด็กๆช่วยทำเครื่องบินด้วยเครื่องแต่งกาย ยังเป็นย้อนยุคอยู่เลยนะครับเครื่องบินตอนแรกที่เอาเข้ามาใช้ในเมืองไทยเนี่ยเราเห็นว่าการรบการสู้รบในต่างประเทศเนี่ยเครื่องบินเป็นวิวัฒนาการที่จะทำให้การป้องกันประเทศเนี่ยเข้มแข็งขึ้นได้พระบิดาแห่งกองทัพอากาศเจ้าฟ้าจักรวงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถจึงทรงดำริว่ากำลังในอากาศน่าจะเป็นโล่อันแท้จริงอย่างเดียวที่จะกันไม่ให้ภัยศึกสงครามมาถึงท่ามกลางประเทศของเราได้ดังนั้นเครื่องบินจึงสั่งเข้ามาเพื่อป้องกันประเทศปัจจุบันแล้วเครื่องทั้งสองแบบเนี่ยเหลืออยู่อย่างละเครื่องเดียวในโลกนี่คือเครื่องบินแบบคอแซร์ตรงนู้นเป็นเครื่องบินแบบฮอก3เครื่องบิน2แบบนี้จะติดอาวุธก็เป็นเครื่องบินที่เคยใช้สู้รบในอากาศเป็นครั้งแรกๆในประเทศไทยในช่วงสงครามอินโดจีนแล้วก็เราเชื่อว่าทั้งสองเครื่องเนี่ยผลิตด้วยฝีมือของคนไทยเพราะว่าเราพบว่าที่ฐานล้อของเครื่องบินมีภาษาไทยอยู่ด้วย ภาษาไทยนี่แหละที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเครื่องบินพวกนี้น่าจะสร้างด้วยฝีมือของคนไทย เครื่องบินเครื่องแบบแรกๆที่ทำความเร็วได้เหนือเสียงที่ประเทศไทยเรามีใช้ก็เราเริ่มจากเครื่องบินแบบ F5 นี่คือต้นตระกูล F5 ของโลกเลยนะครับนี่คือ F5B ตัวแรก ซึ่งตัวนี้เป็น F5A ตัวแรกของโลก หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเครื่องบินเนี่ยเราก็เอาคอมพิวเตอร์เข้าไปใส่ไว้ในเครื่องบินไอ้เครื่องบินที่เอาคอมพิวเตอร์ใส่ไว้เนี่ยตัวแรกๆเลยคือเครื่องบินแบบ F16 เคยได้ยิน F16 ไหม
นี่น่ะเหรอครับ
นี่ครับตัวนี้คือ F16
โอ้ยเหมือนยานอวกาศเลยครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เสมือนต่ออินเทอร์เน็ตให้เครื่องบินมันคุยกันได้แชร์ข้อมูลกันได้เครื่องบินล่าสุดที่ประเทศเรามีไว้ป้องกันบ้านเราเนี่ยจากการรุกรานของข้าศึกเนี่ยคือเครื่องบินตัวนี้ครับกริพเพนอันนี้เป็นเครื่องบินที่เครื่องบินขับไล่ที่ประเทศไทย จัดหามายังใช้งานอยู่ล่าสุดเลย
ว่าจะถามผออีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับว่าหน้าที่ของทหารอากาศ ช่วงนี้บ้านเมืองเราสงบสุขไม่มีสงครามไม่มีอะไร หน้าที่ของทหารอากาศหลักๆ คืออะไรบ้างคะ
ทหารเนี่ยเราทำหน้าที่กัน 24 ชั่วโมงเลยครับเราไม่เคยหยุดนิ่งเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีข้าศึกสงครามมาถึงท่ามกลางประเทศเราได้เนี่ยแต่เราต้องเตรียมพร้อมไว้เราจะประมาทไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าการศึกสงครามจะมาถึงบ้านเมืองเราเมื่อไหร่
ค่ะ อืม อืมใช่ไหมคะ
อีกประการหนึ่งอีกคนอีกชุดหนึ่งครับที่ยังไม่ใช่นักบินก็จริงแต่เขาก็มีความสำคัญมากเพราะว่า ทุกค่ำคืนตลอดเวลาเนี่ยเขานั่งเฝ้าอยู่จอเรดาร์จอเล็กๆจอหนึ่งที่จะดูซิว่าน่านฟ้าของเราเนี่ยจะมีใครลุกล้ำเข้ามาบ้างไหมเมื่อเขาลุกล้ำเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมี
มีใครบุกรุก
procedure มีขั้นตอนในการปฏิบัติจะมีนักบินอีกชุดหนึ่งที่กินนอนอยู่กับเครื่องตลอดเวลาภายใน 15 นาทีเราต้องถ
ค่ะ อืมึ
งข้าศึกให้ได้ นี่เรามาถึงเครื่องบินตัวใหญ่ๆแล้วเนี่ยเครื่องบินตัวใหญ่ๆทำอะไรได้บ้างนะครับทำอะไรได้
ส่งของครับ
ส่งของด้วยส่งของส่งอะไรได้อีกครับ
อืม ส่งคน
ส่งคน
ส่งคนส่งยุทโธปกรณ์เนอะโดดร่มด้วยทีนี้เครื่องบินตัวใหญ่ๆนี้เราเรียกว่าเครื่องบิน
อืม
423 เครื่องบินพวกนี้จะมีหน้าที่ใช้ลำเลียงส่งคนส่งของหรือว่าเวลาที่บ้านเราเมืองเราเกิดวิกฤตเช่นน้ำท่วมเราก็ต้องขนของที่เข้าไปช่วยเหลือเขาเข้าไปช่วยเขาครับอันนี้เครื่องบินตรงนี้พออยู่ที่นี่แล้วก็ยังใช้สอน
ค่ะ
โครงสร้างต่างๆได้นะครับถ้าอยากรู้เรื่องราวพวกนี้
อืม
ต้องมาบ่อยๆแล้วต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหมครับ
<laughs>
เข้าใจครับ
ตะเบ๊ะ
มีอีก
กองทัพอากาศเราเนี่ยใช้งบประมาณของแผ่นดิน
อืม ค่ะ
ซื้ออากาศยานในการป้องกันประเทศชาติเครื่องบินแต่ละเครื่องเนี่ยงบประมาณมหาศาลเมื่อเขาปลดประจำการแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่ามันยังมีประโยชน์ในการให้ความรู้กับเยาวชนรุ่นหลังก็เลยเก็บรักษาไว้จนกระทั่งเปิดมาเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ในที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยจึงอยากเชิญชวนน้องทามให้น้องทามเชิญเพื่อนๆมาใช้ประโยชน์เยอะที่สุดเพราะว่าพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศแห่งนี้
อืม ค่ะ
เรา ไม่เก็บค่าบริการเราอยากให้สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เกิดขึ้นในประเทศไทยพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศยินดีต้อนรับเจ้าของตัวจริงทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมเยียนกลับมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะครับ
ตอนนี้ความรู้เรื่องเครื่องบินของน้องทามเต็มร้อยเลยครับ
ครับ
พี่ไรให้ความรู้เยอะขนาดนี้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ไรมากๆเลยใช่ไหมคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ทั้งสนุกและได้ความรู้เลยครับ
สุดยอดเลยครับ
ร่วมสร้างสรรค์โดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
อีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
พาสต้าหมูดำซีพีคุโรบุตะ
ถ้าอยาก ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่
น้องทามครับว่าที่นักบินคนใหม่ทำเครื่องบินกี่ลำแล้วครับ
1 2 3 4 5 6ครับ
โอ้โห
นี่
น้อยฉันคิด ลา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 
ทั้งเท่ ทั้งล่อนได้เร็วแล้วก็สีสวยด้วยถ้าพี่จะอยากได้สักลำต้องทำยังไงครับน้องทาม
ซื้อครับ
เข้าครัวกันนะ
ขายแบบนี้แปลว่าต้องเอาอะไรมาแลกใช่ไหมครับ
ก็เอาของกินอร่อยอร่อยมาใส่ให้เต็มท้องผมไงครับ
โอ้ย ว่าแล้วเชียวงั้นเอาเป็นของที่กินแล้วทานอิ่มเบาๆแต่อยู่ท้องนานๆอย่างแซนด์วิชเนื้อย่างบูโกกิดีไหมครับ
ต้องได้กินมากๆแน่เลยผมทุกขายเลยครับ ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วพร้อมลุยกันเลยไหมครับ
ฟิตขนาดนี้แปลว่าอยากกินแล้วใช่ไหมคะก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการทำซอสบูโกกิที่สำหรับการหมักเนื้อของเราวันนี้ครับเนื้อวันนี้ที่เราจะใช้นะคะเป็นเนื้อสันนอกค่ะติดมันนิดๆเพื่อเวลาที่เราไปย่างเนี่ยมันจะได้นุ่ม ยิ่งกว่าเดิมครับ
อยากกินแล้วครับ
งั้นก็มาเลยครับเชฟใหญ่วันนี้ลงมือเองเลยนะครับ
ครับ
พอเริ่มได้กลิ่นหอมของแอปเปิลหรือยังครับน้องทาม
ได้กินแล้วครับ
โอเคแปลว่าแอปเปิลเริ่มสุกแล้วนะครับเราจะใส่นี่ครับ apple cider vinegar ลงไป เดี๋ยวเราต้ม apple cider นิดนึงนะคะเพื่อให้กลิ่นเปรี้ยวของเขาระเหยออกไปค่ะพอกลิ่นเริ่มจางลงนะครับเราก็จะใส่น้ำแอปเปิลเข้มข้นลงไปครับ
ซอสของเราต้องมีรสชาติแอปเปิลเต็มร้อยแน่เลยครับ
น้องทันลองดมสิครับพอใส่ขิงขูดลงไปแล้วกลิ่นมันเป็นยังไงเปลี่ยนเลยไหม
กลิ่นขิงแซงหน้าก
นำหน้าขึ้นมาเลยใช่ไหม
ลิ่นขิงวิ่งเร็วมาก
และต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยมิโซะครับมา และสุดท้ายค่ะเราจะใส่เครื่องโคชูจังครับโคชูจังเป็นพริกเกาหลีครับ
แล้วมันจะเผ็ดไหมคะพี่เซ
เผ็ดนิดเดียวครับแต่ว่ารสชาติกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นที่แตกต่างออกไปมากกว่าครับฉะนั้นเวลาเราใส่พริกเกาหลีลงไปเนี่ยนะครับอย่างโคชูจังเครื่องเทศเกาหลีเนี่ยเราจะได้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาหลีขึ้นมาค่ะ และสุดท้ายครับใส่ปรุงรสด้วยน้ำตาล
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าหกนะครับ
บ๊ายบายน้ำตาล
แล้วก็โชยุครับ พอปรุงรสเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไว้อีก10 นาทีค่ะ
เพื่ออะไรเหรอครับ
เพื่อให้ตัวซอสเนี่ยอย่างตัวแอปเปิลใช่ไหมครับก็จะได้ละลายนุ่มแล้วก็ทุกอย่างจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันครับงั้นระหว่างนี้น้องทันตั้งใจเคี่ยวซอสของเราให้ดีๆดูแลมันให้ดีๆนะครับ
โอเคครับ ซอสเสร็จแล้วถึงเวลาเนื้อย่างแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับส่วนผสมของซอสที่เสร็จแล้วนะครับเราจะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ1เทลงมาในนี้เลยเพื่อที่จะได้หมักเนื้อย่างของเราค่ะ2เดี๋ยวเราจะไว้ปรุงรสชาติเพิ่มเติมตอนที่เราทำแซนด์วิชค่ะระหว่างที่ต้องทำใส่ถุงมือนี่ครับเนื้อย่างลงเลย
ทำลาย ผมขอทำ
แน่นอนสิครับขยำแล้วก็นวดเนื้อให้ซอสเข้าไปเลยนะครับใช้มือ2มือเลยครับ เป็นไงครับน้องทำเนื้อพี่เซได้ที่ยังครับ
ซอสซึมเข้าเนื้อทั้งชิ้นแล้วครับพี่เซ
โอเค งั้นชิ้นที่1พี่เซจัดการแล้วนะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยช่างคิด
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมะนาวอยู่ในช่วงเชฟน้อยแคนดูค่ะ น้องมะนาวจะมาทำเมนูแอปเปิลหน้าหม่ำค่ะ เพื่อนๆไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ โอ้โห แค่เห็นส่วนผสมก็น่ากินมากๆแล้วค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า เราจะใช้แอปเปิลแท่งแบบนี้ กับองุ่นลูกกลมๆ เพื่อนๆลองทายดูนะคะว่ามันจะแปลงร่างผลไม้เป็นอะไร แทเดนเสร็จแล้วค่ะรสแอปเปิ้ลน่ารักน่ารักบึ้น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  ต่อไปจะทำเป็นรูปสัตว์บ้างค่ะ ตัวที่มะนาวจะทำเท้าหัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดินแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆนึกออกไหมคะ ติ๊กตักติ๊กตัก
มีอีกหลายเรื่องที่ต้อง
มะนาวทำไปเฉลยไปเลยนะคะ มาลุ้นกันดีกว่า นำแอปเปิลที่หั่นไว้แล้วแบบนี้นะคะ
นั้นไปเข้าครัว
ติดด้วยองุ่นค่ะ
ชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉัน
แอปเปิลรูปเต่าหน้าหม่ำไหมคะ
อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด
ไอเดียน่ารักน่ารักแบบนี้ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ
ว่าโอ้โอ้ ว่า
มะนาว confirm ว่าน่ารักแน่นอนค่ะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
ร่วมสร้างสรรค์โดย โรงพยาบาลรามคำแหง เครื่องปรับอากาศอิเล็กโทรลักซ์
กลิ่นอะไรหอมๆออกมาจากเตาครับพี่เซ
พี่ไรก็ทำผักย่างไงครับน้องไทม์
ทำไมถึงต้องย่างด้วยเหรอครับ
เพราะว่าวันนี้เราจะปั่นซุปกันค่ะ หอมไหมครับ การที่เราเอาผักไปย่างเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ผักของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากขึ้นครับ แล้วก็มีรสชาติหวานด้วยครับ เวลาที่เราไปทำปั่นเป็นซุปเนี่ย ก็จะทำให้ซุปของเราอร่อยยิ่งขึ้นไงครับ น้องทามครับ เดี๋ยวเราใส่ผักย่างร้อนๆลงมาในเครื่องปั่นเลยนะครับ
แล้วเราจะปั่นตอนที่ผักร้อนๆแบบนี้ได้เหรอครับ
ได้สิครับ เพราะเครื่องปั่นรุ่นนี้ที่เราเลือกใช้ถูกออกแบบมาให้ปั่นเครื่องดื่มหรืออาหารที่มีอุณหภูมิสูงถึง 90 องศาเซลเซียสเลยนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็กดปุ่ม High ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ
ขอรับทานถ้วยใหญ่ของพี่เซถ้วยเล็กนะครับ
โอ๊ย ทำไมน้องทำได้ถ้วยใหญ่ตลอดเวลาล่ะครับ
ก็ผมอยากกินมากเลยครับ อร่อยสุดยอดเลยครับพี่เซ ซุปอุ่นๆกำลังดีเลยครับ
งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลามาจัดจานแล้วค่ะน้องทำ
ครับ
วันนี้นะคะเรามีทั้งผักทั้งเนื้อแล้วก็กิมจิสลอมารวมประกอบร่างกันเลยครับน้องทาม
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉัน
นี่ครับพี่เสกแซนด์วิชยักษ์ของผม
น่าทานที่สุดเลยค่ะน้องทาม
ครับ
เปิดใจ ว่าโอ้โอ้
นอกจากจะออกแบบเครื่องบินได้แล้ว ยังจัดจานได้เท่สุดๆเลยคร
ครัับ
บ
พี่ชายก็ชมเกินไปครับน้องตาเขินแล้วเนี่ย
พี่เซว่าดูท่าทางน้องทามจะอดใจไม่ไหวอยากหม่ำแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาลาเพื่อนๆกันก่อนดีกว่าครับ
ถ้าเพื่อนๆมีเมนูอร่อยๆ แนะนำพวกเราได้ที่ Facebook Kids Chef เชฟน้อยช่างคิดนะคะ
หรือ IG Kids Chef on TV ค่ะตอนนี้พวกเราสองคนขอตัวไป
มาก่อนนะครับ
และกลับมาพบกับพี่เซ
และน้องทามในรายการ Kids Chef เชฟน้อยช่างคิด
รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตามเชฟเซกับน้องลูกแพรไปบุกตามหาวัตถุดิบกันที่ตลาดยิ่งเจริญกันค่ะ พร้อมเข้าครัวทำเมนูก๋วยเตี๋ยวสีชมพูหวานแหวว อย่างเมนูเย็นตาโฟ จะอร่อยขนาดไหน ต้องมาซดน้ำซุปไปพร้อมๆกันนะคะ
โอ้ ว่าโอ้โอ้ มาลองเข้าครัวกันนะ